คุณเคยเห็นโฆษณาคอนแทคเลนส์ที่บอกว่าใส่แล้วแก้ตาบอดสีได้ไหมครับ ก่อนอื่นมารู้จักพื้นฐานเรื่องการมองเห็นสี ในดวงตามนุษย์ปกติ เรามีเซลล์รับแสงสีรูปโคน 3 แบบ L โคนรับสีแดง M โคนรับสีเขียว S โคนรับสีน้ำเงิน เมื่อวัตถุสะท้อนแสงสีต่างๆ ที่มีค่าความยาวคลื่นแตกต่างกัน ตกกระทบลงบนจอประสาทตา จะกระตุ้นเซลล์รับแสงรูปโคนทั้ง 3 แบบ ในสัดส่วนที่จำเพาะ ส่งสัญญาณไปสมอง รวมกันกลายเป็นการรับรู้สีสันต่างๆ ของวัตถุ ถ้าเซลล์โคนชนิดใดชนิดหนึ่งทำงานเปลี่ยนไปจากปกติ ทำให้สมดุลการรับค่าความยาวคลื่นของแม่สีทั้ง 3 เปลี่ยนไป หรือเกิดความผิดปกติทำให้ไม่สามารถทำงานได้ เหลือเซลล์รับแสงชนิดโคนที่ทำงานได้เพียง 2 ชนิด ส่งผลให้การรับรู้เฉดสีแคบลง หรือไม่สามารถแยกสีที่คนทั่วไปแยกได้ เรียกว่าตาบอดสี ภาวะตาบอดสีคืออะไร พบได้บ่อยที่สุดคือแดงเขียว Red Green Deficiency ผู้ชายพบมากกว่าผู้หญิง เพราะยีนที่ควบคุมการทำงานอยู่บนโครโมโซม X คนที่เป็นตาบอดสีไม่ใช่ว่าจะเห็นโลกเป็นขาวดำทั้งหมด แต่จะสับสนบางคู่สี เช่น แดงกับเขียว เขียวกับน้ำตาล หรือม่วงกับน้ำเงิน ภาวะนี้เป็นกรรมพันธุ์ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาที่แก้ไขหรือฟื้นฟูโครงสร้าง และการทำงานของเซลล์รับแสงชนิดโคนที่ผิดปกติตั้งแต่กำเนิดได้
หลักการทำงานของคอนแทคเลนส์หรือแว่นตาสำหรับช่วยแก้ตาบอดสี เลนส์เหล่านี้ถูกออกแบบให้มีฟิลเตอร์กรองแสง Spectral Filter ฟิลเตอร์จะตัดหรือปรับความเข้มของความยาวคลื่นบางช่วง เช่นบริเวณที่สีแดงและเขียวซ้อนทับกัน ผลลัพธ์คือเพิ่มคอนทราสต์ระหว่างสีที่คนตาบอดสีมองสับสน ทำให้สีแตกต่างกันมากขึ้น ตัวอย่างเช่น เมื่อมองสัญญาณไฟจราจร จากเดิมที่แดงกับเขียวดูคล้ายๆกัน พอใส่เลนส์อาจจะแยกออกชัดขึ้น หรือการดูแผ่นอิชิฮาราเทส ตัวเลขที่ปกติอ่านไม่ออก อาจเริ่มเห็นลางๆ
ความเข้าใจผิดที่พบบ่อย ใส่คอนแทคเลนส์หรือแว่นตาสำหรับแก้ตาบอดสีแล้วรักษาตาบอดสีได้ ไม่จริง เพราะความผิดปกติมาจากยีนและโครงสร้างของรงคาวัตถุรับสีในเซลล์ไม่สามารถแก้ด้วยเลนส์ได้ ใส่แล้วจะเห็นสีเหมือนคนปกติทุกอย่าง จริงๆ คือ ช่วยเพิ่มความแตกต่างของบางคู่สีเท่านั้น ไม่ได้ทำให้สมบูรณ์เหมือนคนปกติ ใส่เลนส์แล้วสามารถสอบอาชีพที่ต้องการการมองเห็นสีสมบูรณ์ได้ เช่น นักบินหรือทหาร ไม่จริง เพราะการตรวจสุขภาพสายตาใช้มาตรฐานทางการแพทย์ที่เลนส์ไม่สามารถทำให้ผ่านได้
ประโยชน์ เพิ่มคุณภาพชีวิตประจำวัน อ่านกราฟิก แยกเสื้อผ้า สัญญาณไฟจราจรชัดขึ้น อาจช่วยเรื่องความมั่นใจในการทำงานหรือการเรียน ข้อจำกัด ประสิทธิภาพ แตกต่างกันในแต่ละบุคคล บางคนเห็นผลชัด บางคนไม่ต่างมาก อาจทำให้การรับรู้สีผิดเพี้ยนในบางสภาพแสง เช่น สีธรรมชาติอาจดูแปลกไป ราคาค่อนข้างสูง และต้องสั่งทำเฉพาะบุคคล ยังไม่ถือเป็นการรักษา แต่เป็นอุปกรณ์ช่วยเสริม Assistive Device คอนแทคเลนส์สำหรับผู้มีความบกพร่องการมองเห็นสี ไม่ใช่ของวิเศษที่จะรักษาโรค แต่เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ผู้ใช้บางคนมองโลกในสีสันที่ชัดเจนขึ้นเล็กน้อย และเพิ่มความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวสนใจ ควรปรึกษาจักษุแพทย์ก่อน เพื่อเลือกใช้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับความรู้สุขภาพตาที่เข้าใจง่ายและทันสมัยครับ